สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงแรนดอมคลิปนี้ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึก สายตาที่ศัตรูมองมาที่คุณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรนะจากอดีตแล้วก็ปัจจุบัน สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีที่โดดเด่น เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แคปริคอน ราศีมังกรธาตุดิน อควาเรียสราศีกุมธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ วิโกราศีกันธาตุดิน ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี สอง แปด สี่ สิบหก หก สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสาม ขอดูพลังงานของคุณนะ มีความเกี่ยวข้องอะไรกับศัตรูคนคนนี้นะ ความโดดเด่นเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเรื่องอะไร สายเลือดสายโลหิตหรือเปล่า สายรักสายสัมพันธ์หรือเปล่านั้น ความโดดเด่น คุณกับศัตรูของคุณ มีความสัมพันธ์เก่าๆ หรือว่ามีประเด็นกัน ห้าถ้วย เขาหรือว่าคุณยังไม่ลืมกัน เขาหรือว่าคุณมีประเด็นในอดีตนะ เกี่ยวกับความรักเนาะ ถ้วยมันเป็นความรักความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่า ครอบครัวเก่า พ่อแม่อะไรก็ได้ และคุณศัตรูของคุณมีเป้าหมาย มีความสำเร็จ มีการแข่งขันในเรื่องของอาชีพการงาน ชิงดีชิงเด่น ชิงผลงาน และมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะมีการออกงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงาน จบความสัมพันธ์ กระทันหัน แล้วก็ไปทำ ไปใช้ชีวิตใหม่ ไปเริ่มต้นใหม่ ไปประกอบสัมมาอาชีพใหม่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงในที่อยู่ที่อาศัยสถานที่ทำงาน เพราะเหตุมาจากศัตรูคนนี้ สิบดาบ ทำให้เจ็บปวดเสียใจ ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ถูกทำร้าย แล้วก็ต้องไปเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง แต่ถามว่าลืมไหม ยังไม่ลืม และศัตรูของคุณ คุณกับเขา มีการเดินทาง หรือว่ามีเป้าหมาย ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในบั้นปลายชีวิต หรือว่าอาจจะมีกรณีประเด็นที่เกี่ยวกับ การเดินทาง หรือว่าการงานซะส่วนใหญ่ แล้วก็สามารถติดต่อพูดคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ได้ด้วย หรือว่ามีระยะทางมีความห่างไกล หรือว่าเป็นเพื่อนกันในโซเชียล ซึ่งตัวคุณกับศัตรูของคุณ ประเด็นที่มีต่อกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนใครคนใดคนหนึ่ง อาจที่จะ อยากที่จะมีความสุข ในรูปแบบของการที่ ฉันอยากจะมีความสุขมากกว่าเธอ ฉันไม่อยากจะเห็นเธอมีความสุขมากกว่าฉัน มันมีการแข่งขันกันและกัน มันเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน มันเหมือนเป็นคนรู้จักกันในสายอาชีพการทำงาน มันไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้ง ในรูปแบบของการเป็นคู่รักคนรัก มันไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้งในการเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ก็แสดงว่า อาจจะเป็นใครก็ได้ ที่เป็นคู่แข่งคุณในสายอาชีพการงาน งานประจำ งานโซเชียล งานออนไลน์ นี่คือพลังงานของศัตรูของคุณที่เกี่ยวข้องกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณในปัจจุบันและคุณในอดีต ในสายตาของเขาเป็นอย่างไร อาจจะเป็นชีวิตการงานของคุณ ปัจจุบันแล้วก็อดีต ในสายตาของเขาเป็นอย่างไร เรามาดูปัจจุบัน โอ้ ปัจจุบันนะ แล้วก็อดีต ปัจจุบัน คุณดูเข้มแข็งมากๆ คุณดูผ่าน ปัญหา ผ่านบททดสอบ มาเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะเจอเรื่องราวสถานการณ์ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ย สามารถที่จะเข้มแข็ง สามารถที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ไปไหนมาไหนก็ได้ อยู่ตัวคนเดียวก็ได้ ทำงานหาเงิน เลี้ยงดูตัวเอง พลังงานของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณ เป็นที่รัก ในสายอาชีพการงานที่เขารู้จักกับคุณ คุณมีคนรู้จักคุณมากมาย ในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ย ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลย เขามองว่าตัวของคุณเนี่ย มีการเจอเหตุการณ์สถานการณ์ ที่ทำให้ชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตกงาน หรือว่าความสัมพันธ์มีปัญหา แต่คุณกลับ ไม่เป็นอะไรเลย คุณกลับไม่มีปัญหาอะไรเลย คุณยังเป็น The Empress อยู่เลยจ้า เขารู้ว่าตัวของคุณเนี่ย ชีวิตครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบ คุณไม่มีสายเปย์ คุณไม่มีคน support คุณไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลย แต่คุณอยู่ได้ คุณเป็น The Empress ได้ คุณประสบความสำเร็จได้ คุณมีความสุขได้ คุณมีงานที่มีชื่อเสียง คุณยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง คุณขยันทำมาหากิน คุณเป็นคนไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่ง คุณทำอะไรก็ได้ ที่นะเป็นอาชีพการงานที่แบบ ทั้งๆที่คุณมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับธุรกิจการงานสีเทา หรือว่า อบายมุขต่างๆ แต่คุณ กลับ ใสสะอาด คุณกลับมีความสุข คุณกลับอยู่ในโลกสีชมพูอันสดใสสว่าง เจิดจ้า หรือว่าบางคนท่านอาจจะมีชื่อเสียงในโซเชียลออนไลน์ แต่มันเป็นงานอิสระ งาน งานที่แบบมีชื่อเสียง งานที่ผู้คนรู้จักมากมาย งานที่สามารถเปิดเผยรายได้ได้ ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขใดๆ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือคุณด้วย ปัจจุบันคุณทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า ทั้งๆที่คุณมีการ เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงานเนี่ย แต่ทำไมคุณยังชนะได้อะ แต่ทำไมคุณถึงเอาอยู่ แต่ทำไมคุณยังประสบความสำเร็จได้เลย เขาคาดหวังให้คุณเจ็บปวด เขาคาดหวังให้คุณเสียใจ เขาคาดหวังให้คุณแบบ เออ ไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้ นะ ยิ่งถ้าแบบใครมีศัตรูที่แบบเป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ยนะ เขาคาดหวังให้คุณไปขอร้องให้เขา ไป ไปขอให้เขาช่วยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน เขาคาดหวังให้คุณแบบไปซีโรราบต่อเขาอะเนี่ย เพราะเขาเป็นหัวหน้างานคุณ คุณต้องไปก้มหัวให้เขาสิ คุณน่ะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนนะ อารมณ์นี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ฉันไปดีกว่า ฉันไม่อยู่ละ เออ ฉันอยู่ไปฉันก็โดนกลั่นแกล้ง ฉันอยู่ไปฉันก็โดนนินทาใส่ร้ายป้ายสี ฉันอยู่ไปเนี่ยฉันก็ไม่ ไม่เป็นอิสระ มีแต่สายตาจับจ้องมองดูฉัน แล้วก็คอยตัดสินฉันทุกอย่าง คอยพูด คอยแซะ คอยว่าให้ฉัน ทั้งๆที่ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันดีอยู่แล้ว แต่มักที่จะจับผิด เอาพฤติกรรมของฉันไปรายงานให้หัวหน้าใหญ่ฟัง และฉันก็ถูกด่า ถูกดุ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัด คุณตัวเล็กตัวน้อย คุณอยู่ในสถานที่ทำงานที่แบบเหมือนถูกเพื่อนถูกสังคมหัวหน้างานจับจ้องดูพฤติกรรม ผิดเล็กผิดน้อยไม่ได้เลยนะ ผิดปุ๊บรายงานปั๊บ แล้วก็ถูกเหยียดหยามเหมือน เหมือนคุณอ่ะเป็นคนที่หน้าบางไง คุณที่แบบอับอายขายขี้หน้าไม่ได้ อารมณ์นี้ เวลาคุณถูกต่อว่าต่อขานคุณจะรู้สึกว่า ฉันโง่อะอะไรเงี้ย ทำไมฉันรู้สึกแย่จังเลยกับคำพูดที่พวกเขาดูถูกดูหมิ่นดูแคลนฉัน พวกเขาพูดเหมือนฉันโง่ พวกเขาพูดเหมือนฉันซื่อเซ่อ ทั้งๆที่ฉันก็ทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว อารมณ์นี้ก็ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ณ ตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่คุณทำให้ศัตรูได้เห็น คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณ คุณมีความสุขกับงานที่คุณเลือก คุณพอใจในพื้นที่ของคุณ และคุณก็เหมือนกับว่าคือมีเป้าหมายอะ คือฉันได้แค่นี้ อะ อาชีพการงานที่ฉันเลือกเนี่ย เงินเดือนแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ฉันก็มีความสุขได้ อยู่กับครอบครัว อยู่ใกล้กับครอบครัว อยู่กับคนที่ฉันรัก บางคนบางท่านเนี่ย เหมือนอาจจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน ไปอยู่ในสังคมที่คุ้นเคย อยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ อยู่ใกล้ญาติ มีกำลังใจเหลือเฟือ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าสามารถที่จะอดทน สามารถที่จะยืนหยัด แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ แม้จะมีความเครียด แม้จะมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆ ก็รู้สึกว่าคือฉันก็อดทนอ่ะ ฉันไปต่อได้ นี่คือสิ่งที่คุณแสดงให้เห็น แสดงให้ศัตรูได้เห็น ว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณอย่างปลอดภัย และมีความสุข อดีตคุณเป็นยังไงมาดูซิ อดีตคุณเป็นยังไงในสายตาของศัตรูเดอะซัน คุณก็มีความเป็นเด็ก มีความสดใสร่าเริง มีความที่แบบเหมือนมีการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคือใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว มีชีวิตที่มีความสุข แต่อดีตของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเขามองว่าคุณมีปัญหานะ มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องครอบครัว มีในเรื่องของการที่แบบคือขยันมากๆ อดีตอะ คุณขยันมากๆ คุณอาจจะทำหลายอย่างก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับมีอาชีพการงานหลายๆอย่าง เหมือนมีความรับผิดชอบหลายๆด้าน เขาเห็นว่าคุณใช้ความรู้ความสามารถหลายด้าน บางคนท่านมีทั้งงานประจำ แต่งานประจำก็ไม่ได้ทำให้มั่งคั่งร่ำรวย บางคนบางท่านก็ทำอาชีพเสริม อาชีพเสริมก็เป็นหมอดูขยันขนาดเนี้ยก็ยังลำบากอยู่ อดีตคุณลำบากมาก อดีตคุณแบบมีในเรื่องของความรับผิดชอบเยอะ มีปัญหาการเงินด้วย มีภาระหน้าที่เยอะ อดีต เขามองว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผย คือเป็นคนโกหก เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรแล้ว คือไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครสนับสนุนด้วย อดีตเนี่ยคืออาจจะมาจากอาชีพการงาน หรือว่าความรู้ความสามารถที่แบบคือโดดเด่นนะ ก็เก่ง ก็เก่ง ทำได้หลายอย่าง แต่กลับไม่เข้าตากรรมการ ประมาณเพื่อน ประมาณสังคมเนี่ย ไม่ชื่นชอบ ในอาชีพการงานอดีต ก็รู้สึกว่า ก็ทำงานเก่ง ก็ทำงานได้ดี แต่กลับไม่เป็นที่ถูกใจ สายตาเพื่อนแล้วก็สังคมมักที่จะถูกเกลียดชังดูหมิ่นดูแคลน ถูกเหยียดหยาม จากเพื่อนจากสังคมที่รู้จักขยัน ขยันให้ตุยแค่ไหนก็ไม่ ไม่เจริญก้าวหน้าอดีตอะนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ คือก็เป็นคนขยัน เป็นคนชัดเจน เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนทำมาหากิน แต่กลับไม่ได้รับคำชื่นชม อดีตเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย ดูเหมือนจะ น่าที่จะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ คือมีปัญหาการเงินอยู่อะ แต่เหมือนกับว่าคือไม่บอกใคร แล้วก็คอยที่จะหยิบยืม เหมือนเขาเห็นนะ เออ อาจจะมีการหยิบยืมขอความช่วยเหลือจากคนนั้นทีคนนี้ที เล็กๆน้อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า อืม มีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิด คือมันเป็นปัญหาซ้ำๆอ่ะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าคือ ไม่พอใช้ ไม่พอกิน ไม่พอใช้ หรือว่ามีสภาวะของการหยิบยืมบ่อยๆ แม้จะทำงาน อดีตเนี่ย คือแบบ คือค่าใช้จ่ายเยอะจนไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ไม่สามารถที่จะกล้าออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานได้ อดีตคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาด มีในเรื่องของการที่อยากจะมีความมั่นคงในชีวิต หรือว่าเป็นคนที่มี มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเงินทอง แต่ว่าโชคลาภก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้ หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าบางคนท่านก็มีปัญหากับหัวหน้างาน ชีวิตก็ไม่มีความสุข แถมการเงินมีปัญหาอีก คืออดีตเหมือนกับว่าไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลย จนทำให้ตัวของคุณเนี่ยคิดที่อยากจะเหมือนกับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปมองหางานใหม่ อดีตคุณ คุณวางแผนชีวิตตลอดเวลา แล้วก็ลำบากตลอดเวลา มีปัญหาการเงินตลอดเวลา มีปัญหากับเพื่อนกับสังคม ก็เลยทำให้ตัวของคุณน่าที่จะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่ หรือว่ามองหาสิ่งใหม่ๆ ก็เลยมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยู่ตัวแล้ว คุณไม่มีปัญหาอะไรแล้ว คุณมีชีวิตที่ดีแล้ว ทำให้เหมือนกับว่าศัตรูเขามองว่าคุณปัจจุบันนี้น่าที่จะอยู่ตัวแล้ว มีความมั่นคงมากขึ้น เห็นไหม มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณเหมือนกับอยู่นิ่งได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักความสันโดษ หรือว่าคุณเจอปัญหาเยอะ จนทำให้ตัวของคุณเนี่ย เหมือนเจอเส้นทางออกของชีวิตแล้วอะ เหมือนเรียกได้ว่า เออ เจอเส้นทาง เจอโอกาสของชีวิต เจอความสำเร็จของชีวิต แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินมั่นคงมากขึ้น หรือว่าพบเจออาชีพการงานที่เหมาะสม กับตัวของคุณมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ศัตรูมองมาที่คุณนะคะ ก็แสดงว่าชีวิตในอดีตของคุณเนี่ยน่าที่จะเจออุปสรรคเจอปัญหาเกี่ยวกับบุคคล สังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน แล้วก็มีปัญหาการเงิน คือทำงานหลายอย่างก็ยังไม่รวย และทีนี้ปัจจุบันนี้คุณน่าที่จะเลือกที่จะ อยู่ใน safe zone ของคุณเลือกอาชีพการงานที่แบบมันสามารถที่จะทุ่มเท กำลังกายกำลังใจแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องการเงินมากขึ้น นี่คืออดีตแล้วก็ปัจจุบันของคุณในสายตาของศัตรูที่มองมาณตอนนี้เวลานี้กด subscribe ไลค์แชร์พลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ